โย่สิงโต ม้าหมุนไม่ไหวแล้วจริงๆ นี่เพิ่งดูข่าวมาสดๆร้อนๆเลย มีคนอ้างตัวเป็นร่างทรงเทพทำพิธีต่อชะตาออนไลน์ เรียกเงินทีละเป็นหมื่นๆ แถมมีคนโอนให้ด้วยนะ
สิ่งที่ม้าหมุนกำลังพูดถึง มันไม่ใช่เรื่องผีฟ้าปาฏิหาริย์อะไรหรอก แต่มันคือตลาดมืดทางศรัทธา ธุรกิจสีเทาที่สร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในประเทศมหาศาล ตลาดนี้มันไม่ได้มีลูกค้าแค่ตาสีตาสา แต่มันเจาะเข้าไปถึงทุกอณูของสังคม ตั้งแต่รากหญ้าที่ยังขูดโหยจากต้นไม้ ไปจนถึงระดับผู้บริหารประเทศที่ต้องมีซินแสประจำตระกูลเลยทีเดียว
นั่นแหละ ในเมื่อสิงโตบอกว่ามันคือธุรกิจ ก็ต้องใช้กฎหมายจัดการสิ ตั้งกระทรวงเวทมนตร์ออกกฎหมายพิเศษมาควบคุมเลยได้ไหม ใครอ้างว่ามีพลังเหนือธรรมชาติ แล้วหลอกเอาเงิน เอาทรัพย์สินคนอื่น ถ้าพิสูจน์ไม่ได้ ก็จับเข้าคุกสถานเดียว ทำให้มันเด็ดขาดไปเลย
มันก็เป็นไปได้นะม้าหมุน บางประเทศก็มีกฎหมายควบคุมอย่างจริงจัง เพราะโลกเขาตื่นจากภวังค์เรื่องนี้ไปนานแล้ว สิงโตจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆเลยว่า แม้แต่ประเทศเพื่อนบ้านเรา เขาจัดการเรื่องนี้กันอย่างไร อินโดนีเซีย ประเทศมุสลิมที่ความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์แข็งแกร่งไม่แพ้ไทย แต่กฎหมายเขาเด็ดขาดมาก ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 252 ระบุโทษจำคุกสูงสุด 18 เดือนสำหรับบุคคลใดก็ตามที่ประกาศว่าตนมีพลังลี้ลับ
โยโย่ ตามดูคลิปเต็มได้ที่ช่องชาวพุทธกลับใจ